ทิพาพรราชาไกรนะคะเลขที่ แปดสิบหก เป็นพยาบาลฝึกงาน
ไปบ่อยากอ้วนหรอก
สาเฉพาะทางสาขาการจัดการ รายกรณีผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูงนะคะซึ่งวันนี้จะขออนุญาต
จักหน่อยก็ลดน้ำหนักไปนอนโรงพยาบาลน้ำหนักลดห้ากิโล
one minute
ยังอุตส่าห์
ในการสอน
บ่เห็นเนาะ
ของทีมผู้ดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวาน
น้อยแตก
ซึ่งเป็น
ผู้นี้ว่าผู้นี้เขาอยู่นี่
ดูแลเรื่องเท้านะคะที่คลินิกคลินิกเท้าโรงพยาบาล
ไอ้นี่เฮ็ดจั่งใด
itkamalasai นะคะ
ล้างก็แบบเห็นแผลข้างล่างข้างบนเลยก็เลยไม่ไม่ไม่ให้ทำก็แล้วทำนอนโรงพยาบาลก็ลูกลูกยังอยู่โรงเรียนไม่มีใครไม่รับใครรับส่ง รับส่งอีกก็ คือมันมันยากอ่ะ ก็เลยไม่ทำก็เลยก็อาศัยว่าไปล้าง ไปล้างทุกวัน แต่ก็ล้างมาตลอดอ่ะ
อยากจะเชิญน้องๆนะคะมาช่วยดูแผลเคสนี้นะคะ ซึ่งเป็น คนไข้มาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งหนีน้ำท่วมมานะคะ พอดีมาที่ที่ที่บ้านแล้วก็ญาติก็แนะนำให้มาดูแลเท้าที่คลินิกเท้าโรงพยาบาล itkamalasai
แสดงว่ามึงเจ้าไปแล้วใส่
เห็นญาติบอกว่าญาติแนะนำว่าที่ itkamalasai ดูแลได้ดี ซึ่งคนใกล้บ้านนะเขาบอกว่าพ่อเขาก็เป็นแผลที่เท้าเหมือนกัน
เออ
แล้วก็มารักษาที่นี่
บ่แม่น
แล้วก็สามารถที่จะไปล้างต่อเองที่บ้าน
ไปนั่นเดียว
ซึ่งเป็นแผลพร้อมกันกับเคสนี้นะคะ ซึ่งตาบุญนี่ก็เป็นแผลที่ตรงบริเวณนิ้วเท้าตรงนี้ ซึ่งแผลคล้ายๆกัน เหยียบอะไรไม่รู้ นี่ก็เหยียบอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ
บ่แม่นบ่ได้ตรวจเด้
ก็ระยะเวลาของตาบุญก็แผลหายเรียบร้อย
ฟังผลมารับผลซื่อ
แต่เคสนี้ยังเป็นแผลอยู่
รับผลซื่อเด้เพราะว่าบ่ตรวจเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็อยากให้เราช่วยดูด้วยกันนะคะว่าสาเหตุของการเกิดแผลเคสนี้มาจากอะไรมั่ง แล้วเราสามารถที่จะวางแผนในการดูแลแผลได้ยังไงเพื่อที่จะให้แผลเขาหายได้เร็วขึ้น
อบอยู่ที่แรก สามโลสี่เนาะ
เราต้องปฏิบัติยังไงก็จะถามน้องๆผู้เรียนนะคะ
แต่ว่าอีน้อยๆอยู่ข้างๆกันอบ
ว่า ตัวแผลตอนนี้ที่เราเจอนะคะ เคสนี้แผลนี้จะมีประวัติมาว่าไปเหยียบอะไรไม่ทราบในช่วงกลางคืน แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้เดินไปมาได้อย่างสะดวก จนกระทั่งสองสัปดาห์เริ่มมีไข้สูงหนาวสั่น จึงได้ไปพบแพทย์ แพทย์จึงทำการรักษา ในการรักษาครั้งแรกแพทย์ก็เห็นบอกว่านิ้วคนไข้จะเริ่มดำแล้ว แล้วก็มีการติดเชื้อบวมแดง ก็เลยแนะนำว่าน่าจะ amputate
ตรวจตัวที่โลตรวจมื้อ
คนไข้ก็ตกลงที่จะให้ทำเพราะว่าอยากจะหายเร็วขึ้น หลังจาก amputate ก็แผลมันจะมาลึกถึงหลังเท้านะคะ จะลามมาถึงตรงหลังเท้า
ว่าจะไปแล่นรถคิวได้หน่อย
ก็แพทย์ก็แนะนำในช่วงที่ทำแผลว่าน่าจะทำ skin graft
ว่า
เพราะว่าแผลมันลึก
ว่าบ่ได้ดอกได้
ถ้าทำ skin graft แผลจะหายได้เร็วขึ้น
มันสิออกได้
แต่การทำ skin graft คนไข้จะต้องไปนอนโรงพยาบาลอีกครั้ง
นี่มีกำไรไว้
ซึ่งนอนครั้งแรกก็นอนตั้งสองเดือน
กา ตาเกวียนมันว่าอยู่ครับ
พอพอว่า
ที่ที่ไหนคะ
คะ
โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลยันฮี
อยู่วัดอยู่ เรียนเ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประกันสังคมของของคนไข้ นะคะพอทำ skin graft ต้องนอนเขาบอกว่าไม่สะดวกที่จะนอนโรงพยาบาลมีมีภาระก็เลยขอล้างแผลแบบไปกลับ ทีนี้ช่วงที่ล้างแผลที่โรงพยาบาลนี้มาประมาณหนึ่งปี และช่วงนี้เขากลับมาอยู่ที่บ้านก็เลยต้องการที่จะดูแลแผลที่นี่ต่อ ก็เลยจะถามน้องๆว่าช่วงนี้ที่เราเห็นลักษณะของแผลนี่เราเจอปัญหาอะไรบ้างในแผลในขณะนี้
ก็ในเรื่องของ sensation แล้วก็ เรื่องของ circulation เพราะว่าหนึ่งคนไข้ไม่มีความรู้สึกก็น่าจะ ปัญหาแรกคือน่าจะมีการ loss ของ sensation
อ่า
แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของ circulation เพราะว่าหลอดเลือดที่มาเลี้ยงอวัยวะส่วนปลาย น่าจะเริ่มมีปัญหาเนื่องจาก เรื่องของเบาหวานในคนไข้อยู่แล้วค่ะทำให้ปัญหาแผลตอนนี้ก็คือจะรักษายาก นะคะแล้วก็
มีปัญหาชาเนาะ
ค่ะมีปัญหาเท้าชาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเสี่ยงที่จะเกิดแผลซ้ำ ค่ะ
อืม น้องเมย์มีอะไรอีกไหม
ก็ตรง ขอบแผลเนาะถ้าถ้าเราสังเกตตรงขอบแผล
อ่า หญิงก็จะเห็นว่ามีขอบแผลเนาะ
ใช่ ขอบแผลมันจะมีพวก callus อะค่ะพวกหนังแข็งๆล้อมรอบอยู่
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองก็คือจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่แผลไม่สามารถ growth ได้เพราะว่าตัว callus เนี่ยไปเหมือนเป็นกำแพงกั้นไม่ให้แผลมันหาย
อืม
ก็อีกตัวหนึ่งก็เหมือนที่
ที่ตุ้มอืม
ตุ้มพูดใช่ก็คือคนไข้มีปัญหา neuropathy มีเท้าชาก็คือเวลาเราเดินก็คือจะไม่รู้สึกเจ็บใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า อ่า
ก็เลยทำให้เราปล่อยปละละเลยเดินเต็มเท้าแล้วทำให้มีแรงกดที่เท้า
อ่า อืม อืม
มากไปก็คือสังเกตได้ก็คือแผลมันจะเป็นแบบเหมือนช้ำๆอะค่ะ
อ่า มันก็จะมีกระดูก
ใช่
เราได้เราจะเออตัวหนึ่งถ้าเรามีการวางแผนจะเห็นว่ามันมีทั้งระบบของ circulate นะของมี callus มีอะไรหนาๆแล้วก็ตัวของ neuropathy แล้วก็ตัวตัวโคมตัวหนึ่งก็คือมีอะไรอีกมันเป็นผิดรูปที่หญิงกำลังจะพูดถึง
ใช่ เราผิดรูปใช่ก็คือเราอาจจะ
เออ
plan ไปเอ็กซเรย์ดูว่ามีปัญหาพวก bunion มีปัญหาพวก
เออ
Charcot foot ไหมมีการแตกของกระดูกไหม
อ่า คือวางแผนว่าน่าจะมีการเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ค่ะ
เอ็กซเรย์เท้าตรงนี้
ตัวดูว่าคะ
ว่ามีกระดูกแตกหรือเปล่าเราจะได้เข้าเฝือกเพื่อที่จะ offloading ในส่วนของแผลด้วย